เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเข้าสิไปที่หลักหน่วยล่าง คู่คี่นะครับ สำหรับในชุดนี้เนาะนะครับ ก็คือ หลักหน่วยล่าง 5 ตัวสูตรคู่คี่นะครับสำหรับในชุดนี้ก็จะได้ออกมาเป็นตัวใดนะครับ ในชุดนี้ก็เดินดีเดินยาวต่อเนื่องสำหรับหน่วยล่างคู่คี่นะครับเอาเพื่อนๆนะครับน้องเพื่อนก็ว่าเอาตัวนี้บวกผิดนะครับ ตัวนี้บวกผิดนะครับ ตัวที่ได้109เนี่ยคือเด่นบน3ตัวเนี่ยนะครับ เด่นบน3ตัว109นะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ มันก็จะเป็นหลัก10ล่าง หน่วยครั้งที่1 2ครั้งร้อยครั้งที่2 3ครั้ง นะครับก็บวกกันเลยนะครับนะ ตัวนี้ก็5บวก5 2ครั้งก็เป็น0อันนี้5 3ครั้งก็เป็น15 15ก็ได้5 5บวก0ก็เป็น5 5บวก6ก็ได้1ลบ1ก็ได้0ลบ1ก็ได้9ก็109ก็เป็นแบบนี้เนาะนะครับเอาตามสูตรนะครับตามสูตรจะไปอย่างอื่นก็โว้ยนะครับเนาะ ถ้าเป็นอย่างอื่นไปมันก็บ่ได้แล้วนะครับเนาะมันก็ต้องไปตามตัวเลขไปตามตัวเลขที่คำนวณได้เนาะนะครับ คำนวณไปตามสูตรนะครับเนาะ เพราะบ่ได้คิดเอาเด้ ถ้าเขาฝันออกก็อีกไปอีกแนวนึงอีกนะครับเนาะ เอานะครับเขาจะไปที่หลักหน่วยล่าง5ตัวคู่คี่นะครับการประมวลผลใส่หลักแสน3ครั้งหลัก10ล่าง1ครั้งบวก2คงที่ได้เลขตัวเดียวหรือจะเดินไปหาตัวก็ได้นะครับ คู่คี่มันก็มีอย่างละ5ตัวเนาะนะครับ5 3ครั้งก็เป็น15 5บวก0ก็เป็น5 5บวก2ก็ได้7ได้7นะครับ ถ้าได้7มันก็จะได้ไปเลขคี่นะครับเดินไป5ตัว7บวก2ก็จะเป็น9บวก2ก็จะเป็น1บวก2เป็น3นะบวก2ก็จะเป็น5นะเลขคี่ก็จะมี5ตัวนะครับเลขออกไปที่91นะครับ91เนาะ91ก็จะมาที่เลข1นี่ครับ อันนี้หลักหน่วยล่าง นะครับ หมดประมาณนะครับ9 3 27ก็ได้7 7บวก9ก็จะเป็น6 6บวก2ก็เป็น8 8นะครับ ไปอีก2ก็เป็น0ไปอีก2เป็น2ไปอีก2เป็น4ไปอีก2ก็เป็น6เลขคู่ก็มี5ตัวเนาะ เรียกไปที่26นะครับ26หลักหน่วยก็จะมาที่เลข6นะ นี่เนาะ ต่อมานะครับ6 2 3ครั้งก็เป็น6 6บวก2ก็เป็น8 8บวก2ได้0มันก็ได้เลขคู่เนาะ ไปอีก2เป็น2ไปอีก2เป็น4ไปอีก2เป็น6ไปอีก2เป็น8หาตัวเนาะ เรียกไปที่50 50เลข0มาหลักหน่วย ครับนะมาต่อมานะครับ หลักแสนเลข8 8 3 24 4บวก5ก็เป็น9 9บวก2เป็น1เป็น1ไปอีก2เป็น3ไปอีก2เป็น5ไปอีก2เป็น7เป็น9 5ตัวเนาะ เข้าไปที่6 3นะ6 3เลข3ก็จะมาที่ หลักหน่วยนะครับ นี่นะ หมดต่อมานะครับ หลักแสนก็เลข9 9 3 27 7บวก6ก็เป็น3 3บวก2ก็จะเป็น5 5นะครับ5ไป2เป็น7ไป2เป็น9ไป2เป็น1ไป2เป็น3เป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวออกไปที่3 1เลข1ก็มาที่หลักหน่วย ต่อมานะครับ หลักแสนเลข5 3ครั้งเป็น15 5บวก3เป็น8 8บวก2ก็เป็น0ไป2เป็น2ไป2เป็น4ไปอีก2เป็น6ไปอีก2เป็น8 เอาไปที่58นะครับเลข8ก็จะมาที่หลักหน่วย ครับ ต่อมา แสนก็เลข0 3ครั้งได้0 0บวก5ได้5 5บวก2 7ไปอีก2เป็น9ไปอีก2เป็น1อีก2เป็น3อีก2เป็น5เอาไปที่7 7เนาะ เอา7มาที่หลักหน่วย ครับ งวดต่อมา แสนก็เลข8 8 3 24 4บวก7เป็น1บวก2เป็น3 3ไปอีก2เป็น5ไปอีก2เป็น7ไปอีก2เป็น9ไปอีก2เป็น1ออกไปที่6 1เลข1ก็จะมาที่หลักหน่วย สำหรับวันนี้เนาะ หลักแสนก็เลข0 0 3ครั้งได้0บวก6ได้6 6บวก2ก็เป็น7 0 3ครั้งก็ได้0 0บวก6ได้6 6บวก2เป็น8โอ้8ไปอีก2เป็น0ไปอีก2เป็น2ไปอีก2เป็น4ไปอีก2เป็น6ครับ ในวันนี้ก็จะได้ไปที่เลขคู่นะคู่นะ เลขคู่ หลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างก็จะมีอยู่2สูตรสูตร5ตัวสูตร4ตัว เตรียมช่วงกันแล้วได้3 4 7 8ก็จะมีเลขคู่อยู่2ตัว ก็คือ4กับ8เพราะนั้นนะครับเนาะหลักหน่วยล่างก็จะเป็น4กับ8สองตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นเลขคู่ เลขคู่เนาะ ที่4กับ8 2ตัวตัวนี้ นะครับ ถ้าเป็นคู่ ก็จะมี4 5 4 6 4 9 4 5 8 6 8 9 8 4กับ8นะ ครับ เอานะครับหลักหน่วยล่างได้เลขคู่นะครับเลขคู่8 0 2 4 6มี2ตัวก็คือ8กับ4ในหลักหน่วยนะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปเลยสวัสดีครับ